สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เพชรก็พามาเที่ยววัดอีกวัดหนึ่งนะคะ เป็น วัดศรีมงคลใต้นะคะ ครั้งก่อนพาไปเที่ยววัดศรีมงคลเหนือแล้วใช่ไหม ตอนนี้พามาเที่ยววัดศรีมงคลใต้นะคะ ติดกับศาลเจ้าแม่สองนางสถิตนะคะ ทุกคนเป็นวัดหลวงนะคะ เป็นวัดหลวงวัด ประจำจังหวัดมุกดาหารนะคะ ค่ะ เดินเข้ามาก็จะมีที่ ขายดอกไม้นะคะ ที่ขายน้ำแล้วก็ขายดอกไม้เนี่ย ซื้อตรงนี้เพื่อที่จะ เข้าไปไหว้นะคะ ก็จะเข้าประตูนี้ได้แล้วก็จะเข้าประตู ข้างในนะคะ ก็จะมีโบสถ์ที่ สวยสดงดงามมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็น พระเจ้าองค์หลวงนะคะ ขออนุญาตนะคะ พระเจ้าองค์หลวง เข้ามากราบ สักการะได้นะคะ นะคะ ภายใน โบสถ์ก็จะ สวยสดงดงามด้วยนะคะ ดอกไม้ก็จะมี ใครมีความประสงค์ที่จะถวายดอกไม้นะคะ จัดก็จะ สามารถมาจัดมาถวายได้นะคะ เป็นโบสถ์ที่สวย งดงามมากๆนะคะ อันนี้เป็นที่สักการะ ของ ประชาชน ชาวจังหวัดมุกดาหารนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่ขอ กราบพระเจ้าองค์หลวงก่อน แป๊บหนึ่งนะ ขอวางกล้องก่อน นี่ ถ้าใครมาเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารก็สามารถมากราบ นะคะ สักการะพระเจ้าองค์หลวงได้นะคะ อันนี้เป็นพระพุทธรูปนะคะที่ สำคัญ นะคะ ที่ชาว มุกดาหาร ให้ มากราบไหว้บูชานะคะทุกคน อันนี้ เดี๋ยวแม่พาออกไป ดูข้างนอกบริเวณวัดนะคะ นี่ก็จะมีคล้อง อันนี้ห้ามลูบคล้อง วัดศรีมงคลใต้ อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ อันนี้เป็นประวัตินะคะ วัดศรีมงคลใต้ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองมุกดาหารมาตั้งแต่อดีต เมื่อเจ้าจันทกินรีซึ่งสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์กรุงศรีสัตนาคหุตได้พาไพร่พลอพยพข้ามโขงมาตั้งบ้านเมืองอยู่ปากห้วยมุกริมฝั่งโขงด้านตะวันตกเมื่อพ.ศ. 2310 นะคะ ได้พบวัดร้างซึ่งมีพระพุทธรูปอีกสององค์อยู่ใต้ต้นโพและต้นตาลเจ็ดยอดอยู่ริมฝั่งโขง พระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูน ส่วนองค์เล็กเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยเหล็กเนื้อดีจึงได้สร้างกุฏิวิหารและวัดขึ้นณบริเวณวัดร้างริมฝั่งโขง และขนานนามวัดที่สร้างขึ้นใหม่ว่า วัดศรีมงคล เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เมืองที่จะสร้างขึ้นใหม่ พร้อมกับได้อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสององค์ขึ้นไปประดิษฐานไว้บนพระวิหาร แต่พระพุทธรูปโลหะองค์เล็กกลับลงไปประดิษฐานใต้ต้นโพริมฝั่งโขงดังเดิม ต่อมาก็ค่อยๆจมหายลงไปใต้ดิน จึงขนานนามพระพุทธรูปองค์นั้นว่าพระพุทธรูปหลุบเหล็ก ส่วนพระพุทธรูปองค์ใหญ่ได้ขนานนามว่าพระเจ้าองค์หลวง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองมาจนถึงปัจจุบัน ครั้นถึงพ.ศ. 2321 เมื่อกรุงธนบุรีได้รวบรวมหัวเมืองในสองฝั่งโขงให้รวมอยู่ในชะอะไรเนี่ย ช้าขอบคันธสีมาจึงโปรดเกล้าให้เจ้ากินรีเป็นพระยาจันทรศรีสุราชอุปราช เจ้าเมืองมุกดาหารคนแรก วัดศรีมงคลเคยเป็นสถานที่กระทำพิธีดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัตยาประจำปีของเมืองมุกดาหารต่อมาเมื่อมีวัดฝ่ายธรรมยุตตั้งขึ้นอีกวัดหนึ่งในเขตตำบลศรีมงคลจึงเรียกวัดที่ตั้งขึ้นใหม่ว่า วัดศรีมงคลเหนือและเรียกศรีมงคลเดิมว่าวัดศรีมงคลใต้ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชั้นวรวิหาร อันนี้ก็ประวัติ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้คือบริเวณโดยรอบนะคะ ของวัดศรีมงคลใต้นะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นเนื้อที่เนาะก็จะประมาณ2 ไร่นะทุกคน อันนี้ก็เป็นศาลา เป็นกุฏิของพระนะคะ อันนี้วิหารหลังเก่าหรือเปล่า เนี่ยหันหลังเนี่ย อันนี้หันหลังนะทุกคน น่าจะเป็นโบสถ์วิหารหลังเก่ามั้ง น่าจะใช่ค่ะ แต่หันหน้าไปทางทิศตะวันตก กุฏสวยงามแล้วก็ร่มรื่นมากๆนะคะ ท่อนไม้หนัก ท่อนไม้หนักกวักเป็นโพรงอินโป่งไม้กระทุ้งให้เกิดเสียงก้อง ฮ้องขานไปจากวัดสู่บ้านเป็นสัญญาณ คนเข้าใจรักษาไว้องค์ปู่หานอีสานเฮา อ๋อ อันนี้ขึ้นทางนี้กุฏ ขึ้นทางนี้ทุกคน เนี่ย ขึ้นทางนี้ ไปชมวิว สวนหย่อม สาธุพระอาจารย์ สงบดีนะคะทุกคน ศาลากุฏก็หลังใหญ่ มีที่ให้นั่งเล่นด้วย นั่งปฏิบัติธรรม ร่มเย็นนะคะ เนื้อที่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่ที่ให้นั่ง ใครจะมานั่งเล่นนั่งมาชมวิวปฏิบัติธรรมก็ได้ เนี่ย ฝากเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ อันนี้ก็คือวัดศรีมงคลใต้นะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านะคะ ก็เป็นวัดศรีมงคลเหนือนะ อันนี้คือวัดศรีมงคลใต้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพชรด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อันนี้ก็คือวัดอารามหลวง อยู่จังหวัดมุกดาหารนะคะทุกคน อันนี้อยู่ติดริมโขงเลยนะ อยู่ติดริมฝั่งโขงเลยนะคะ มาที่เส้นหอเจ้าแม่สองนางสถิต ก็จะเห็นวัดศรีมงคลเหนือเลยนะ อยู่ใกล้ท่าด่านศุลกากรมุกดาหาร ที่จะข้ามไปฝั่งลาวทางเรือนะคะสำหรับคลิปนี้แม่เพชรก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ